75 ตัน <coughs> กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคน เดี๋ยวถามก่อน นี่วันนี้มารับเพื่อนนะไปกินข้าวนะครับ เดี๋ยวถามก่อนเพื่อนจะจอดไหน มาดูโฉมตัวนี้ครับ ตัวนี้โฉมสวยนะ เลี้ยวสองคู่หน้านะ ขอรีวิวสั้นๆแล้วกันคันนี้ เวลาน้อย เอ้ยจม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 โอ้ยตัวนี้เป็นออโต้นะครับทุกคน เฮ้ยจมจมจม ใจถึงพึ่งได้ซะด้วย อ้าว รีบดับจังเลย ล็อกอีก ไอ้หน้าหล่อ เรียกผมว่าไอ้หน้าหล่อ
เปิดไม่ได้ล็อกไว้
ล็อกไว้ทำไม ไหนรีวิวให้ฟังหน่อย ข้างในมันเป็นเกียร์ออโต้ใช่ไหม
มีแต่
นี่ออโต้ แล้วก็ manual กล้อง เบรก
บีบ
ฮัม
หน้าจอ
เรือนไมล์ดิจิตอล โหลดโช้คได้ป่ะตัวเนี้ย
ไม่ได้ ไม่ได้
นี่คนขับหน้าตารถหรู <laughs> เบรกก็ไม่ใส่ เอาติดรถมางั้นเนี่ย เฮ้ย นี่ยางมาจากรถเหรอ
เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว
อ๋อ นี่เวทนี่กี่ตันวะเนี่ย
2 ตัน 7
เนี่ย ตัวนี้2.7 ตันไป จะขึ้นไปเอารถก่อนเปล่า
แล้วแต่มึงอ่ะไปเอารถก่อนก็ได้
อ้าว เฮ้ย45แล้ว
ไปกินข้าวก่อนก็ได้แล้วแต่ กูว่าไปกินข้าวก่อนดีกว่ามึงจะได้ไม่ต้องวิ่งย้อนไปย้อนมาอีก
เออ ไปกินข้าวก่อนก็ได้ นี่คลิปสั้นๆ เดี๋ยวมารีวิวใหม่
จะขายแล้วกลัว
เออ
แม่งจอดกันเต็มโอ้โหกูไปเลยที่เลยมาเช้า
เฮ้ย เกือบจมอ่ะ
ไปรอดีเขาอีกอะ
เออ เดี๋ยวเขาก็บ่นเรา ไปกินข้าวกันทุกคน ไป